ครับพี่น้องสื่อมวลชนครับวันนี้ ก็จะเป็นการรายงานผลการปฏิบัตินะครับจากการปล่อยแถวระดมกวาดล้างประจำเดือนสิงหาคม นะครับตามแผนพิทักษ์นนทบุรีนะครับซึ่ง ผลการปฏิบัตินะครับที่เราประกอบกำลังกันทั้งฝ่ายปกครองตำรวจแล้วก็ทหารแล้วก็ทาง เทศกิจนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผลปรากฏว่าได้มีการจับกุมอาวุธปืนได้จำนวนถึง22กระบอกนะครับแล้วก็เรื่องยาเสพติดเนี่ย367รายนะครับ คดีครั้งเก่าจับได้ถึง43รายนะครับ แล้วก็ มีคดีอื่นๆอีกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องเงินกู้นอกระบบนะครับซึ่งเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะครับก็มีการจับกุมได้และที่สำคัญคือยาเสพติดนะครับซึ่งในรายละเอียดนั้นผมจะขออนุญาตให้ทางท่านผู้การได้กรุณาลงรายละเอียดนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ครับผมขออนุญาตกราบเรียนเสริมท่านผู้ว่านะฮะนี่เป็นการแผนระดมกวาดล้างในเดือนสิงหาคมตามแผนยุทธการพิทักษ์นนทบุรีที่ท่านผู้ว่าปล่อยแถวครั้งนี้เรามีการบูรณาการทั้ง10สถานีและกองกำกับการสืบสวน ท่านจะเห็นว่าขณะนี้เนี่ยการประกอบอาชญากรรมในอาวุธปืนในเขตนนทบุรีเนี่ยลดลงจำนวนมาก ครั้งนี้เราจับกุมถ้าเทียบกับสถิติการจับกุมที่แล้วเนี่ยครั้งนี้อาจจะน้อยแต่ครั้งต่อไปเนี่ยเราจะปูพรมทุกพื้นที่ในนนทบุรีนะครับท่านจะเห็นว่าอาวุธปืนที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นอาวุธปืนที่ร้ายแรงอยู่หลายประเภททั้งอาวุธปืนสั้นและอาวุธปืนยาวนะครับ ประสิทธิภาพในอาวุธปืนแต่ละกระบอกเนี่ย ก็สามารถทำลายถึงชีวิตโดยเฉพาะตำรวจอีกฮะดูนะครับปลอกกระสุนอาวุธปืนนี่คือโค้นเนี่ย ยิงระบบที่อันตรายมากนะครับ ส่วนคดีที่สอง คือกรณีที่ฝ่ายสืบสวนของปากเกร็ดนะครับทำการติดตามบุคคลเป้าหมายโดยเฉพาะบ้านเช่าหอพักอพาร์ตเมนต์ในเขตของเมืองทองธานีนะครับเราขอจากการสืบสวนของปากเกร็ดเราขอหมายค้นเข้าทำการตรวจค้นที่คอนโดเมืองทองก็สามารถจับกุมและขยายผลได้ขณะนี้เราขยายผลอยู่ได้ของกลางยาบ้าเนี่ย 4,000 กว่าเม็ดและยาไอซ์เนี่ย51 จีนะครับ ซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยโดยเฉพาะเราได้จัดทำกลุ่มรายหอพักบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์ในการแจ้งเหตุแหล่งซุกซ่อนยาเสพติดเพราะแล้วขณะนี้เนี่ยยาเสพติดรายเนี่ยนะเราได้ขยายผลตั้งแต่ตลอดเนื่องมาจนสามารถจับกุมได้แล้วเราจะยึดทรัพย์ตามพรบมาตรการ นะครับ ผมอยากฝากนิดนึงฮะในเรื่องการแจ้งเหตุเบาะแสต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็น บ้านเช่าอพาร์ตเมนต์หอพักหรือสถานประกอบการต่างๆรวมทั้งธนาคารร้านทองถ้าท่านแจ้งเหตุให้เจ้าที่ตำรวจได้เร็วเนี่ยเราจะสามารถที่ปฏิบัติการได้เชิงรุกได้เร็วโดยเฉพาะในด้านการติดตามจับกุมคนร้ายอย่างนี้จะฝากเพิ่มเติมตรงนี้ครับ